B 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 O B A N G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  Bang Bang Room
มา
โอเคครับ
เอาละครับ
ตอนนี้นะครับพี่เป๊กเนี่ยพร้อมนะครับที่จะมาร้องเพลงซิงเกิลใหม่ให้เราฟังกับเพลงความลับครับในช่วงนี้เลยครับ
สดหน้าดู
สดน่าดู
มีความลับที่เก็บไว้อยู่ในใจมานานแสนนาน เป็นความลับที่เก็บไว้มอบให้เธอคนสำคัญ ตัวเธอนั้นคงไม่รู้ว่ามีใครต้องทรมาน คนแอบรักแพ้ไปทุกวันมันอยากบอกให้เธอได้รู้ตอนเธอเข้ามาวันที่ตาเธอได้มองฉันมันจะไม่ใจที่ข้างในมันแพ้พันทนมาอยู่นานทรมานเกินกว่าตัวฉันฝืนทนเก็บไว้ เรื่องที่อยู่ในใจ คำว่ารักมากเท่าไร ว่าในความจริงใจ ที่ฉันมีให้เธอแค่ไหน เรื่องที่อยู่ในใจ ว่าฉันรักเธอเท่าไร จะเป็นอย่างฉันหรือเปล่าอยากรู้ ใจมีฉันอยู่บ้างไหมที่เรามาใกล้ชิดกัน ในวันนี้ฉันเพียงต้องการแลกเปลี่ยนสิ่งที่เธอไม่รู้ตอนเธอเข้ามาวันที่ตาเธอได้มองฉันมันจะไม่ใจที่ข้างในมันแพ้ปันทนมาอยู่นานทรมานเกินกว่าตัวฉันฝืนทนเก็บไว้ เรื่องที่อยู่ในใจ ว่าฉันรักเธอเท่าไร ว่าในความจริงใจ ที่ฉันมีให้เธอแค่ไหน เรื่องที่อยู่ในใจ ว่าฉันรักเธอเท่าไร จะเป็นอย่างฉันหรือเปล่าอยากรู้ หากฉันไม่ใช่ จะได้เตรียมหัวใจ ให้พร้อม แต่ถ้าความลับเธอคือรักเหมือนกันจะยอมอยู่ที่เธอคนเดียวเสมอไปจบตรงนี้กับคนนี้ I'm falling out. เรื่องที่อยู่ในใจคำว่ารักมากเท่าไรว่าในความจริงใจที่ฉันมีให้เธอแค่ไหนเรื่องที่อยู่ในใจว่าฉันรักเธอเท่าไรจะเป็นอย่างฉันหรือเปล่าจะเป็นดังฝันหรือเปล่าจะมีวันนั้นหรือเปล่า อยากรู้
โอเค อ๋อสุดยอดสุดยอดสุดยอด มา ปิดท้ายกันนะครับ เดี๋ยวให้พี่เป๊กฝากผลงานหน่อยละกันซิงเกิลนี้ซิงเกิลที่สี่แล้วความลับมาไม่ต้องใช้ไมค์ครับผม
โอเคครับ ครับผมก็สำหรับซิงเกิลนี้นะครับ ก็เป็นซิงเกิลที่ สี่ แล้วเนี่ยอัลบั้มของเพกนะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ไปฟังกันได้ที่
เออ
YouTube
ครับผมไปดูได้เลยมี
มี เอ็มวีแล้ว
เอ็ม วี แล้วด้วยเหมือนกันนะเอ็มวีจริงจังด้วย
ใช่แล้วครับมีเออมีการดาวน์โหลดไหมเนี่ยเออยังไงครับ
มีมีมีครับก็ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์ศูนย์สามศูนย์แล้วกดโทรออก
ต้องกดโทรออก
ย้ำโทรศัพท์บ้านใช้ไม่ได้นะครับไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ
ไม่ได้
อ่า
มี Instagram แล้วก็ Facebook ไหมเออ
Instagram มีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยได้เล่นแต่อ่าเลขสองนะครับ two แล้ว
ครับ
ทู
ก็ M O R R O W ครับ
Tomorrow
สอง Morrow
ทำไมเป็นสอง Tomorrow ทำไมไม่
ไม่รู้
ไม่ใช้ง่ายๆคนหาง่ายๆ
เออ คนหาไม่ค่อยเจอเลย
เออ
อ๋อไอ้นั่นแต่ทูนั่นนั่นคือพี่
นะครับไป follow กันได้
ไป follow กันได้นะครับ
เป๊กนั่นเองครับ ใช่ครับแต่วันนี้ครับพี่
สำหรับแฟนเพจก็มีนะเพกเพกผลิตแค่นี้เลย
อ่ะแฟนแฟนแฟนเพจก่อนแฟนเพจก่อน
เป๊กผลิตเออเจอแน่นอน
เป๊กผลิต
ภาษาอังกฤษ P C K P A L I T
ภาษาอังกฤษ P P อะไรนะ
P E C K P A L I T
P E C K เออ
P A L I T นี่คือเป๊กผลิตนั่นเองนะฮะแฟนเพจ
ใช่ครับ
ใช่แล้วนะครับอ่ะก็ไปกดไลค์แล้วก็เออตามงานอะไรก็เข้าไปดูในแฟนเพจแล้วกันนะ
ของพี่เขาไปกดไลค์กันได้
ได้แน่นอนครับ
ครับสุดท้ายแล้วเซ็นกระถางหน่อยนะครับสวนเซนของเรานะครับ
นี่ครับ
ว้าว
มาเยี่ยมเยียนนะครับ รายการของเราก็จะต้องมีธรรมเนียม
ครับผม
นะครับในการเซ็นกระถางนะครับ
เหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่าไม่ดังไม่ให้เซ็นนะฮะ
นี่ให้ซูมนะครับ ใช่ไม่ดังจริงไม่ให้เซ็นแต่บางคนเนี่ยไม่ดังจริงเราก็ให้เซ็นแล้วค่อยไปทิ้งที่หลังนะครับแต่ว่าของเป๊กผลิตโชคเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเลย
อ่า ครับ <laughs>
อ่
อ่านี่ครับตรงกลางนี่เล
เพราะว่าอันนี้ดังจริง
า
ย
ดังจริงดังมานานนะครับเออ
ถึงขั้นพี่เป๊กชะงักเลยครับว่าเซ็นต่อ <laughs> ยังไงเนี่ย
จริงๆผมโตมากับเพลงของเขานะตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะผมก็แบบร้องแบบไม่มีใครรู้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบไปร้องคาราโอเกะอ่ะเออจนแบบผมเป็นนักร้องแล้วก็วงก็เจ๊งไปแล้ว
จริงเหรอ เออ
เขา ดูดิเขายังยืนหยัดอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากเป๊กผลิตโชคครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยว
เออยังอยู่ตรงนี้อ่า ขอบคุณพี่เป๊กมากครับ
วางไว้ด้วย โอเคนะครับ
อ่า โอเคครับส่วนตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่ช่วงหน้าแล้วกลับมาเล่นเกมกันครับผม
โอเค Yeah.
สนับสนุนโดยตู้เย็น Panasonic แปดสีซีรีส์ใหม่
Panasonic.
B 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 O A N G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  Bang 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 Room.